เชี่ยลืม
ก็นั่งแดกกำลังเพลินแล้วประมาณตีสองแดกกำลังปลิ้นมันกำลังคึกขนองเหล้ายาปลาปิ้งพร้อมสับกับเพื่อนพ้องนักคุย
ลืมปั๊มเลือด ตายเลย
เฮ้ยเหลือเหลือห้านาทีแล้ว
สนุกเฮฮาโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองมองไปหน้าประตูผมก็เห็นลูกเสือสามตัวลูกเสือ
ข้างนอกมีใครมาไหม
เจอ
สองขาห้าบวกบนหัวลูกเสือพวกนี้
ไปมามามาเหลือไอ้หมัดตัวเดียวแล้วลงมาตี
ไม่มี
หน้าตาน่ากลัวลูกเสืออะไรวะ
มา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 ลงมาลงมาลงมา
พกปืนข้างตัวกลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ย
ใครมัน
กลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ย
โดนกูแหลกจังวะไอ้หมัด
มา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 
กลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอเย็ดเฮียดีเจแม่งใช้ได้เขาเปิดเพลงหน้าดินผมแดนกระจุยกระจายแดนซะจนเจียวปลิ้นบางคนมือถือหล่นหายแดนจนเสียทรัพย์สินดิ้นซะจนในหอบเลยซดเหล้าต่อไปพี่เชื่อไหมอ่ะมันมาอีกแล้วครับท่านไอ้ลูกเสือสองขายืนสนทนากันหน้าผับเราเที่ยวทำเราเสียขวัญไม่สั่งดีเจปิดเพลงเลยอดแดนซ์กันกลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอ้เย็ดเฮียกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไม
เปิดปิ้นมาเปิดปิ้น มามาเอานะนะ มามา มาหนึ่งสาม ถึงก่อนดิ สองสาม ไอ้สัส ไอ้อาร์มไปไหนมาแดงดิ ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามกลับมา กลับมากลับมา ปล่อยแม่งเถอะกลับมา นี่กลับมาหน้ากรงดิเดี๋ยวมันตีข้างเลยสัส กลับมา ไอเดียไอไอไออาร์มไปดูข้างหน้าดิอาร์ม
มาแล้วสามตัวแล้ว
กูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิง
ตัวเดิมไอ้เหี้ยสามตัวเนี่ย
มามามาลงบัฟลงบัฟ
กำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมผมตะโกนว่าใส่หมวกคุณตะโกนว่าพกปืนผมตะโกนว่าจุดยืนคุณตะโกนว่าส้นตีนผมตะโกนว่าทำดีคุณตะโกนว่าได้ดีผมตะโกนว่า
เนี่ยเป็นปิ้นสามตัวเนี่ยไอกุลไอไอกายเนี่ยออกเป๊ะๆนะตามกูเลยนะ เออนัดไปไหนวะ
happy คุณตะโกนว่าได้เจผมตะโกนว่าใส่หมวกคุณตะโกนว่าพกปืนผมตะโกนว่าจุดยืนคุณตะโกนว่าส้นตีนผมตะโกนว่าทำดีคุณตะโกนว่าได้ดีผม
ต้องออกไว้แล้วรอหน้ากรงแล้วให้มันเข้ามา เอาแม่งหน้ากรงเลยแหละ ดาบ
เนี่ยไอไอไอนัดกับไอนัดกับไอกายไปอยู่ฝั่งนู้นไอกุลมาฝั่งนี้
ตะโกนว่า happy คุณตะโกนว่าได้เจ
ไอกุลมาฝั่งนี้กุลไอกายกับไอนัดฝั่งนู้น เอออย่างเงี้ยเออไอกายไอกายกับไอนัดไอนัดไอนัดกับกายฝั่งนี้
สวัสดีครับน่ารักจริงนะเธอเมาหรือยังครับเนี่ยฮ่าฮ่าเออเออผมชื่อจิมนะครับมาเกี่ยวก้อยได้เลยดวงของเธอจะรุ่งโชติช่วงชัชวาลทุก
ดาบอยู่ข้างหน้าเลยดาบรอดาบ
ไอกายกาย
อย่างลงตัวมันกำลังจะโอ
อย่างเดียว
กาย
เคอดแดกแล้วเนี่ยดาจิมเริ่มหน้าเบ้มันมาจากไหนไม่รู้เข้ามาอย่างหน้าเยเกไฟก็เปิด
กายไปอยู่ฝั่งประตูฝั่งนู้นกับไอ้นัดที่สองคน
มาแล้ว
ผับปิด
เฮ้ยมา
มาแล้ว
น้องจิมเลยหายตัวกลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอเย็ดเฮียเฮ้ยไปเว้ยไปไปกินเหล้ากันดีกว่า
แล้วมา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  มามาหนึ่งสาม สองสาม ชุบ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  ชุบดิชุบดิ
อาร์ ซี เอ ดีไหมกูว่าข้าวสารดีกากูว่าสีลมนะเว้ยไม่ดีช่วงนี้มันเงียบอ่ะถ้าเงียบเหรอไปต่อข้าวสารดีกาพอไปถึงซูซี่สั่งเหล้ากันแบบเต็มที่เพื่อนทุกคน
อามชุบก่อนอาม
happy กินเหล้า
เอาเหี้ย
มามามา
เพลินกันได้ไม่นานเท่าไหร่เสือ
ใครตีมันตายวะ
เอาจัด
ปืนไวมาถึงดาจิมกับเพื่อนตะลึงกูต้องกลับบ้านเร็วไปกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไม
โยนเท้าตายหาเลย
ไอ้นั่น
กูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไม
อามอามขอบัฟหน่อย บัฟด่วนเลย
อยู่ไหนอ่ะ
กูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมา
เข้ามันมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วเฮ้ยมามาบับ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  มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
เป็นหน้าบ้านดิอย่าให้มันมาใกล้ดิมันจะใกล้มันจะเสียบแยกแยกเสียบ
ไล่กูทำไมเกือบเช้าก็ดีแล้วแม่งให้ตีสองตรงเผงเกือบเช้าก็ดีแล้วแม่งโคตรเซ็งเป่งเกือบเช้าก็ดีแล้วแม่งให้ตีสองเป้งเป้งเกือบเช้าก็ดีแล้วกูแม่งโคตร
มาปืนปิ้นมามามาข้างหน้าสองเนี่ยมา อย่างที่กูบอกอ่ะ
จะรู้ว่าตัวเสียบบูเป็นเนาะ
เซ็งเกือบเช้าก็ดีแล้วได้มีเวลาจีบสาวเกือบเช้าก็ดีแล้วได้มีเวลาแบบยาวๆเกือบเช้าก็ดีแล้วกูไม่อยากกลับ
ปืนปิ้นอย่าออกไปนะเว้ยปืนปิ้นอ่ะ
ต้องเลยอยู่ในกรง
บ้านเกือบเช้าก็ดีแล้วลูกเสือมาหยุดความสำราญกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมา
ใครมาวะใครมาวะ อย่าออกไปดิเข้ามา แล้วกายไปไหนกายอ่ะ
กายเนี่ย
ไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไม
เข้ามากายอย่าเข้าเดี๋ยวโดนทีเดียวตายเออตัวตัวปืนปิ้นน่ะสำคัญเข้ามาไป เสียบเสียบเด้งเลยไง
เองเลย
จีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไม
มาเสียบอีกทีก็ไม่ทันแล้ว
เสียบเสียบทอดเสียบทอดอ่ะเสียบเด้งเสียบเด้งอ่ะ
เอาไว้กูเสียบเลย จะตีบอส
ไอ้กิวไหนไปเอา trading วะ
คิวไว้นั่นแน่ ใช่ปะวะ
จะหมดหลอดยัง
เนี่ยน่าจะไปเอา trading ว่ะ
บ้านแคนเราได้พินิกอะ เราได้บ้านหมูอะ
ขับหมู
เฮ้ยมาแล้วมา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 เอานะมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องตีหรอกเองแล้ว
ถอยมาถอยมา หนึ่งสาม
หายไปซะละ เฮ็ดแม่โคตรพ่อโคตรแม่
สองสาม
ยามแม่งก็เหี้ยไอสัตว์
เอา
มันยังเข้ามา
ไปแล้วมัน
อุบัติเหตุ
อีกรอบนึง
เด้งแล้ว
ลงมารถหายซะงั้น
มันเด้งแล้ว
เออ
กูบูแล้วนะ
แม่งบอกไม่รับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยแม่
ไปบ้านแล้ว
ไอ้ยังยังยังอีกหนึ่งนาที
เอ้ย
อย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติหมา
เนี่ยเสียบทันเลยเนี่ย ตุ้มเดียวตายหาเลยอะ
ขอรับพร้อม
เจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติหมาหลังเลิกงานประมาณสามทุ่มกว่ารวมหัวกับเพื่อนจะไปไหนดีวะไอ้ต้องมึงอยาก
หนึ่งนาทีเสียบเลยนะ
มันเสียบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปไหนกูอยากกลับบ้านนอนว่ะอีแอดอยาก
ยัง
บายใจเสียบแล้วเสียบแล้วอย่าเพิ่งบายใจ
ไปไหนกูต้องไปซอยรางน้ำด้วยความสับสนของเพื่อนแต่ละคนเสียงสวรรค์จากเพื่อนโจพูดขึ้นว่าขอท้าชนชนอะไรวะโจเบียร์สดๆไงสัตว์ได้เลยคุณพี่เรื่องดาจิมถนัดเวสป้าสตาร์ทเครื่องแบบเต็มพิกัดกลัดมันตรงไปลานเบียร์เวิร์เทรดตรงไป
เฮ้ยอย่าออกไปนะออกไปปืนปิ้นเข้ามาปืนปิ้นเข้ามา มันมาตูมเดียวแล้วนะเว้ยเออ ถ้าเหลือหนึ่งนาทีเอาออก
น่าจะไปเลย trading เหรอ
ด้วยใจสุดมันสุดเด็ดพอเข้าเขตพื้นที่มีผู้คนมากมายน้องเบียร์สองเหยือกพร้อม
เฮ้ยเอาบ้านเอาบ้านฟินิกซ์ดีกว่าภาษีเยอะไอ้สัส
ฮะ
แก้วห้าใบน้ำแข็งด้วยนะเด็กบริการว่องไวนั่งกินสนุก
ภาษีเยอะฟินิกซ์อะไอ้พวกหมูมันซื้อของกัน เออ
เออ
ตามวิสัยคนไทย
ไอพวกหมูนะ
คิดมั่งดิ
ไอ้โจหมดแก้ว
เอาเงินหมู
เหี้ย
พี่
เอาเงิน
เออ
แอดหมดแก้วทุกคนยกแก้วกระดกพร้อมกันไปไอ้โจหมดแก้ว
หมูอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ตั้งให้แม่งสัก
พี่แอดหมดแก้วทุกคนยกแก้วกระดกพร้อมกันไปดื่มกินกันใหญ่ดูหญิงกัน
ตั้งสูงสุดเท่าไหร่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่เหรอ
บ้านเลย
ไปเพลินใจจริงๆเสียงเพลงก็ปิ๊งทุก
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
อย่างลงตัวปาร์ตี้ใกล้จบพวกเราเตรียมอพยพเดินไปที่ลานจอดรถเดินไปซดไปต่างคนต่างควักกุญแจ
ลื้อเลยลื้อเลยมามาลื้อเลย หนึ่งสาม
เฮ้ย
สองสาม
รถแล้วเกิดเรื่องน่าสลดโอ้ยน่ารันทด
เนี่ย
รถเพื่อนหายไปหาย
สามสาม
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
ไปไหนไม่รู้สีหน้าของโจหดหูใจตกไปอยู่
ตาย
ตายเลยกู
ในรูกูจะทำยังไงชิบหายแล้วเนี่ย
เสียบแล้ว
ไอ้ตั้มชุบพระดิชุบพระ
ใครวะไอ้เหี้ยจับได้มึงตายอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติหมาเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติหมา
ชุบชุบเฉยชุบเฉยเฉย ชุบให้หมดเลย ไม่ต้องกดเกิดนะ ไม่ต้องกดเกิดนะ ชุบพระก่อนดีพระ
โอ้ยใครมาเสียบก็ไม่ทันแล้วตอนนี้เข้ามาเฮ้อะตัดหมูก็หมูเฮ้อะ ฮะ
จะพูดถึงความปลอดภัยของรปภเก็บบัตรมันสับเป้าขนาดไหนมึง
หนึ่งวัน ตัดบอสมา
มามา
จำไว้
บอส
ออกมาออก
นะไอ้
ใส่เลย
มาพร้อมกันมา
สัตว์หัวขโมยมันไม่มีบัตรมึงปล่อยไอ้สัตว์ไปได้ยังไงทะเบียนรถบนบัตรมันก็ไม่ตรงใช่ไหม
พึ่งบอสนะรอด้วย
มามาเลยมาเลยพร้อมกันเลย
ทางห้างไม่รับผิดชอบพวกกูซวยบันไลไอ้โจกังขวยร้องโอไอ้เย็ดโดทำไมทำไมมันต้องเป็นกูเพื่อนตอบหน่อยได้ไหมคันอื่นมีตั้งเยอะแล้วกูจะขี่อะไรอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติมาอย่าให้กู
ว่าไม่ต้องของแน่เลยสัตว์แม่งยามยาม มามาออกมาออกมา
มันมีบอสจะตกที่อะไรกัน
เจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติมา
แต่บอสมา
ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งมาเอารถกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
จะ มันตกตรงนี้เข้าใจไหม
รู้นะมึงหมาตัวไหนเอาไปไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยก็มารอตรงนี้ก็ถูกแล้ว
ฆ่าเจ็ดชั่วโคตรแม่ง
เออเชี่ยรอกล้องเชี่ยอะไรก็คุณก็มารอแล้ว
อื่นมันไม่มีเอาเลยวะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ทำอาชีพเนี้ยมันจะเจริญไหมเนี่ยไอ้สัตว์มีแต่จะบรรลัยอ่ะพ่อแม่มึงจะว่าไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีสองตี้เว้ย
สวยจริงๆเย็ดแม่งควยสวยจริงๆสวยจริงๆเย็ดแม่งควยสวยจริง สวยจริงๆเย็ดแม่งควยสวยจริง
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยตี้ตี้เรามีพาวแต่
สวยจริงๆไอ้เหี้ยควยสวยจริงๆสวยจริงๆไอ้เหี้ยควยสวยจริงๆสวยจริงๆไอ้เหี้ยควยสวยจริงๆสวยจริงๆไอ้
ไม่รอดหรอก เด็กๆก็เสียใจแน่เลย
ไปอะไรก็
เหี้ยควยสวย
อะไรนะ
แจกแจกกันไป
จริงๆความสวยมันแนบชิดไอ้
เออ
ไปทำไมเฮียเดี๋ยวคนอื่นมาตี
ควยแบบตรงดิ่งอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะ
เด็กๆให้เด็กๆ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติมาอย่าให้กูเจอนะ
มันไปเด็กจะได้มีกำลังใจ
ให้ของเด็กๆมันบ้างไอ้ห่า
ไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติมาอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กู
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะเก็บเลย
เจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กู
กด
เก็บ
กด enter
เจอไอ้ชาติมาอย่า
เก็บเก็บ
รัวๆพวกเราจะเก็บ
ให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กู
เออไอสัตว์
รัวๆ
เจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอ
อย่าเก็บมั่วเลยอย่าเก็บ
โคตร
นะไอ้เหี้ย
มั่วเลยเฮ้ย
เหี้ยเลย
อย่าให้กูเจอไอ้ชาติมา
เฮ้ยอย่าเก็บมั่วเลยเฮ้ย
เฮ้ยตังไปไหนวะเฮ้ยปีกข้ามปีกอ่ะ
เฮ้ยใครได้ปีกวะ
ไหนวะไหนวะ
ตัดได้กูแล้วหัววัว
เย้ปีกยาว
ติดอะไรวะ
เฮ้ยปีกยามเว้ย
คุณปีกอะไร
ไหนมาดูดิคุณ
ติดอะไร
เฮ้ยบอสต่อเปล่า
เฮ้ยกูได้แสงฟื้นฟูว่ะ
บอสเลย ได้เงิน
แสงฟื้นฟูนี่ขายได้
บอสต่อเลยได้
เย้ไม่ได้แสง เย้ได้แสง
ตัวกูหมดพอดีเลยเชี่ย ไหนไหน
มาอีกแล้วครับท่านมาอีกแล้วบอสอันตรายครับท่านมาแล้วไอสัตว์ทำยังไงดีพี่จะทำยังไง
มาเลย มาเลยด่วน โอ้เว้ยมันเอ็กซ์สับ
ทำยังไงดีพี่คนจะไล่เชื่อไหมพี่พี่พี่เชื่อไหมเชื่อฟังนะฟังนะพวกเราไป
รู้แล้ว มัน รู้แล้วมันคันไหนอะ
โยกคนประเภทหนึ่งเขาขโมยความคิด
มาตึงนั่นไงกูว่าแล้ว
คนประเภทหนึ่งแม่งชอบขโมยจิต คนประเภทนี้ผมไม่อยากใกล้ชิดลูกตะกั่วพี่ผมกำลังจะตีสนิทสารเลวยังไงสารเลวเนี่ยสารเลวยังไงสารเลว
เฮ้ยไม่ทันแล้วไอ้กูเปิดแล้ววะ